ือของคุณอาริวันเนี่ยจะมีปัญหาหอบผื่นเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเป็นประมาณปลายปลายปีห้าสองค่ะปลายปลายปีห้าสองประมาณสี่ปีสี่ปีที่แล้วก่อนหน้านั้นเป็นไหมฮะก่อนหน้านั้นจะเป็นผูมมแพ้นะค่ะ๋อ,อเป็นตั้งแต่เล็กเลยหรือเปล่าครับไม่ไม่ค่ะแพ้อะไรบ้างครับยัง เจอฝุ่นเจออะไรอย่างงี้นะคะก็จะจะจะจามค่ะจะจามน้ำมูกไหลค่ะแต่ก็ไม่ไม่รุนแรงไม่ไม่รุนแรงค่ะนะฮะพอเวลาแพ้ทีทํำยังไงฮะส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นภูมิแพ้นี่จะไอแล้วก็จามแค่นั้นเองจะจามอืมมีผื่นขึ้นก็ไม่มากค่ะไม่ไม่ถึงขั้นผื่นค่ะไม่มีผื่นขึ้นนะฮะแต่แล้วมาเจอเจอปัญหาก็คือขอบผื่นใช่ค่ะขอบผื่นมันมันเริ่มต้นยังไงครับอาการ จะระคายคอนะคะแล้วก็จะหายหายใจแบบวิทวิๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะจะเริ่มแบบหายใจไม่สะดวกไม่หายใจเร็วนะคะคือหายใจเร็วค่ะหายใจไม่คล่องคอค่ะแส่วนใหญ่จะไอด้วยไอมีไอด้วยจะไออันนี้หมายถึงว่าเจอฝุ่นหรือว่าอยู่ในสภาวะปกติปกปกติค่ะปกติในสภาวะปกติก็เป็นค่ะใช่แล้วแล้วเราไปหาหมอไหมฮะไปค่ะไปคุณหมอสันนิฐานว่าเป็นหอบเปิดค่ะ ก็วินิจฉัยมาแล้วว่าเป็นหอบผื่นท่านบอกให้วิธีการรักษาอย่างไงครับก็จะมียาพน่นนะมียาพน่นใช้ยาพ่นอาจารย์ครับกรณีของคนที่เป็นหอบผื่นทาไมถึงเพิ่งเป็นคืออาจจะมีอาการเริ่มต้นน้อยๆที่เราไม่รู้นะคะคเป็นมาก่อนและอีกอย่างหนึ่งก็เนื่องจากเป็นภูมิแพ้นะคะที่มีไอมีจามเนี่ยแสดงว่า มีการหลั่งสารจากเม็ดเลือดขาวออกมาโดยเฉพาะ,ะพวก e, e o s i ิ o p h ิ l กับแมสเซลอะไรเนี่ยนะฮะ,ะซึ่งพวกนี้มันจะก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนะฮะเกิดอาการแล้วก็เกิดการอักเสบเรื้อรังแล้วก็ทำให้หลอดลมหดเกรงด้วยเพราะนานเข้านานเข้าถ้ามันอักเสบเรื้อรังมันก็สามารถที่จะเปลี่ยน คืออาจจะเกิดอาการหอบหืดขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็ถ้ามันเลื้อลังมานานๆเนี่ยมันมีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดเลยไปอยู่ที่นั่นแล้วก็หลั่งสารอะไรต่างๆออกมานะฮะนอกจากจะทำให้หลอดลมหดเกรงแล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อหลอดลมเนี่ยบวมด้วยอันนี้ก็จะทำให้หายใจลำบากหายใจไม่ออกนะคะแต่ทำไมถึงเพิ่งมาเป็นตอนอายุมากครับอาจารย์ถ้าระบบภูมิคุ้มกันไม่คงที่ไม่ได้สมดุลครับ เพราะว่าคนเราระบบภูมิคุ้มกันจะไม่แข็งแรงตลอดเวลาเราจะสังเกตได้ว่าบางครั้งเราจะติดหวัดใช่ใช่บางครั้งเราอาจจะป่วยเป็นน้นเป็นนี้แสดงว่าเราเจอมลภาวะอยู่ตลอดเวลาม,มลภาวะที่ไม่ได้เจอเฉพาะจากอากาศแต่มาจากอาหารนะฮะพวกอาหารที่การพักผ่อนการพักผ่อนอด้วยความเครียดด้วยพวกนี้มันก่อให้ระบบภูมิคุ้มกันเปลี่ยนแปลงหมดเลยคือบางครั้งเราเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน แต่บางครั้งเราป่วยบางครั้งไม่ป่วยนะครับนั่นก็คือภูมิคุ้มกันที่มันไม่คงที่ถูกไหมฮะอย่างกรณีนี้คุณหมอก็คือให้ยาพ่นมาค่ะใช่ค่ะแล้วคุณหมอกพกติดตัวตวลอดนะพกติดตัวตลอดนะฮะรุนแรงเคยรุนแรงที่แบบว่าไม่พ่นแล้วอ๋อเคยค่ะบางทีกลางคืนต้องต้องไปโรงพยาบาลกลางคืนเลยค่ะนอนขณะที่นอนนะฮะมันเป็นยังไงฮะมันก็หอบขึ้นมาแบบหายใจ หายใจแบบเหมือนไม่ไม่ทั่วท้องนะคะแล้วก็อึดอัดมันหายใจเร็วแล้วก็จะมีไออส่วนใหญ่เราจะไอเยอะมากนะคะจะไอตลอดคือไอด้วยหายใจไม่ทั่วด้วย่ใชไม่เต็มปอดว่าอย่างนั้นทรมานนะขณะที่นอนก็ต้องตื่นค่ะใช่เสียชีวิตได้ไหมครับอาจารย์นะก็ถ้าหลอดลมหดเกรงมากๆแล้วก็สาร ต่างๆที่หลังมาจากพวกเม็ดเลือดขาวหลังมาเยอะๆอะไรเงี้ยนะมันก็จะเกิดให้หลอดลมบวมซึ่งอันนี้ก็จะทําให้หายใจไม่ได้อันเนี้ยเป็นไปได้ค่ะซึ่งจะต้องพ่นยาตลอดก็จะต้องพ่นยาค่ะในขณะที่แม้กระทั่งตอนนอนก็จะต้องก่อนนอนนี่เขาก็จะให้พ่นยาป้องกันไว้ก่อนแล้วนะคะเพราะว่าเพราะเพราะนี้มันอันตรายค่ะเพราะถ้าหดหลอดลมหดเกร็งเมื่อไหร่เนี่ยมันมันจะอันตรายค่อนข้างมากคือเราจะหายใจไม่ได้ไง อย่างนี้เป็นแล้วมีโอกาสหายไหมฮะในการรักษาถ้าภูมิคุ้มกันดีขึ้นมาแล้วนะคะครเราเมีสมาธิดีออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารดีๆอาการม,มันก็จะค่อยบรรเทาไปได้นะมันจะช่วยได้เยอะงุดหงิดไหมฮะไม่กล้าเดินทางไกลๆนะคะเพราะว่ากลัวแบบ มันคุณภาพชีวิตนก็แย่ะจะนอนก็ต้องคอยควบคุมยาก็ต้องพกติดตัวติดตัวตลอดค่ะซึ่งแต่เดิมแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยเป็นค่ะไม่เคยเป็นแล้วแล้ววันดีคือดีใครมาบอกว่าบิมมันสามารถที่จะช่วยทําให้คุณภาพการ,รใช้ชีวิตค่ะคุณสัจจกรเข้าไปเปิดบูธท,ที่บิ๊กซีชนบุรีนะคะอาา่าับพี่เป็นคนชนบุรีอาาร่ะค่ะใช่แล้วยังไงฮะเขาก็แนะนําบอกว่าให,ให้ลองใช้บิมสีเขียว แล้วก็หอบผือจะหายจะดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ลองมาลองมาทานดูแต่ผมเชื่อว่าก่อนจะมาเจอบิมพี่ต้องลองมาหลายอย่างแล้วเอาใช่ใช่ใชหะไปหาหมอแล้วก็ลองอาหารเสริมมาเยอะอ่ะเยอะอะไรที่ไม่บอกว่ามันจะช่วยได้ลองมาหมดแล้วเยอะค่ะแต่ก็ไม่หายค่ะไม่หายไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นก็ยังต้องต้อง ต้องพ่นยาตลอดนะฮะต้งนั่นตลอดคือพูดง่ายๆว่าอาการในหอบผืนเนี่มันคงที่ค่ะไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไม่ลดลงใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพอวันที่รับประทานบิมเข้าไปเกิดอะไรขึ้นอ่าทีแรกแนะนําให้อ่าควบกับน้ำมังคุดนะฮะน้ำมังคุดตอนเช้าครึ่งซองแล้วก็ก่อนนอน2เม็ดครับค่ะโอ้หนักมากเลยค่ะสีเขียวค่ะปิมสีเขียวเช้าครึ่งซอง กอน,นอนสีเขียวสองเมตรค่ะห uh huh. นักมากค่ะคือช่วงห้าหกวันนี้แทบจะไม่ได้นอนเลยจะไอแล้วก็จะหอบทุกวันเลยค่ะแล้วพ่นยาสียห้าครั้งต่อวันค,คุณสัจจกรเขาชวนไปที่ชนบุรีจะมีศูนย์นะคะครับหาก็เลยไปเจอไปไป,ไปที่ศูนย์แล้วก็ต่อว่าอาจารย์อีกคนหนึ่งบอกว่าอ๋อต้องต้องลดลง มันมันกระทุ้งอะไรอย่างเงี้ยต้องเยอไปค่ะมันเยอะไปสองเม็ดเยอะไป,ออะไปลองลองลดล,ง,ลงสักเม็ดหนึ่งอะไร<ห>เงี้ย,ยค่ะอาจารย์นะครับต่อข้อสอบถามอันนี้ครับกรณีนี้เนี่ยผมคิดว่าไอตัวสีเขียวเนี่ยมันไม่เหมาะนะ mm. ผมผมคิดว่าเป็นกรณีของการที่เรามีอินเทอร์คินหกเยอะไปนะไม่ใช่เป็นการแพ้อากาศนะ ถ้าหากว่าเป็นอาการของขอบผื่นที่มีอาการอักเสบอย่างนี้นะครับการกินสีเขียวเนี่ยมันจะทําให้หนักขึ้นทำให้หนักขึ้น,ม,น,นมันเป็นกภาวะที่มีอินเตอร์คินหกเนี่ยสูงไปคือคฉันกำลังจะบอกว่ามันเป็นอาการคล้ายๆการอักเสบครับกรณีเนี้ยควรจะใช้น้ํามังคุดอย่างเดียวนะฮะแล้วถ้าหากจะใช้แคปซูลร่วมด้วยต้องเป็นสีชมพูมนะครับ คือเช้าเป็นน้ำมังคุดครับแล้วถ้าจะเป็นแคปซูลให้เป็นสีชมพูกับแค่วันละสองเม็ดพอนะครับแล้วอาการดีขึ้นก็ลดแคปซูลแล้วก็ใช้แต่น้ำมังคุดผมว่าใช้แต่น้ำมังคุดอย่างเดียวเธออาการดีขึ้นตลอดชีวิตแน่นอนห้าหกวัดแรกออกมาเยอะเลยกาใช่ค่ะหนักเลยหนักค่ะแล้วลดไหฮะลดลงมาเหลือเม็ดนึงก็ก็ก็กเบาขึ้นอื แล้วพอทานหมดแล้วก็มาทานตัวสีชมพูนะคะตัวสีชมพูอีกกระปุกหนึ่งพอตัวสีชมพูนี่รู้สึกว่าจะจะเบามากเลยหมายถึงว่าจะค่อยๆหายหายแบบว่าแค่สองกระปุกแล้วก็หายเลยอ้าวงั้นต้องถามอาจารย์แล้วว่าเมื่อกี้ผมผมไม่รู้นะว่าทานสีชมพูแล้วหายจริงๆริสีเขียวยังาทานหมดกระปุกแล้วก็มาต่อมาต่อด้วยสีชมพูค่ะเลามาต่อแนวาไม่ถูก ตอนเริ่มต้นเพราะเราสันนิษฐานว่าเป็นภูมิแพ้ถูกไหมฮะซึ่งไม่ใช่ภูมแพ้ซึ่งไม่ใช่ภูมแพ้อันนี้เป็นการหอบผืดครับอซึ่งสูตรที่ถูกต้องควรจะเป็นสีชมพูใช่ครับแล้วเมื่อหายมุขก็ค่อยกลับมาเป็นสีเขียวเออย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยครับอย่าพึ่งผมว่าให้คงแต่เหลือน้ำมุดอย่างเดียวก็พอพอปรับสูตรมาเป็นสีชมพูแล้วดีขึ้นเลย คือหายไปเลยค่ะคือไม่ไม่ได้หอบนานแล้วนานเนี่ยคือหมดหมดกระปุกแล้วก็ไม่ได้ทานอีกแล้วก็ไม่ได้หอบอีกแล้วอ๋อคือทานต่อเนื่องจนหมดกระปุกค่ะใช่ค่ะก็ไม่ได้พ่นยาไม่ไม่ได้พน่นไม่<น>มีอาการหอบผืนเลยค่ะไม่มีค่ะมีมีพ่นอยู่ครัง้งรู้สึกจะครัง้งสองครั้งแค่นั้นเองอย่างนี้จะเรียกว่าหายเลยไหมครับอาจารย์ครับบรรเทาบรรเทา อืมใช่ใช่เพราะว่ายังไงเราก็ยังยืนยันว่าอหานเสริมของเราไม่ได้เป็นการผมคิดว่าอาการอักเสบหายไปอาการอักเสบหายไปอาการคอืดอาจจะยังมีอยู่ครับแต่มันไม่มีการอักเสบก็คือร่างกายแข็งแรงครับขอแข็งแรงปุ๊บอาการที่มันจะปรากฏออกมามันก็ไม่ค่อยมีไม่ชัดเจนนะฮะทุกวันนี้นอนหลับสบายหลับสบายค่ะไม่ไม่ได้หอบอีกเลยแล้วยังยังทานอยู่ไหม ตอนนี้ยังไม่ได้ทานนะะไม่ได้ทานค่ะก็เดี๋ยวจะทานต่อควรจะกลับมาทานต่อเนื่องใช่ไหมฮะการเอาไว้ดีกว่าใช่ยังกรณีนี้ก็คือทานต่อเนื่องได้ใช่ไหมครับใช่สีชมพูเม็ดหนึ่งสองเม็ดแต่น้ำมังคุดเนี่ยอยากจะให้แนะนำให้อยากจะแนะนำไม่ใช่เพราะว่าสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นคือการลดลงของ t h 1ลดลงของ t h 2ลดลงของ t h 1 7 ทั้งสามตัวเนี่ยเป็นอาการที่ทําให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองทั้งสิน้นอาการหอบหืดก็เป็นหนึ่งในอาการของการแพ้ภูมิตัวเองในกรณีการแพ้ภูมิตัวเองกรณีนี้เกิดขึ้นจากทีเอสสองเยอะไปนะครับการลดลงกรขวาริการช้าน้ค่คมุเดทีเอสสองลดไปเห็นชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นน้ํามุดจะช่วยอย่างดีนะครับ,รบแล้วนอกจากนี้แล้วการที่เราตรวจต่อไปก็พบว่า มันมี T-regulator er เพิ่มแล้วก็ยังมี TH9 อเเสริมเพิ่มขึ้นมามเพราะฉะนั้นความสามารถของร่างกายในการต่อต้านสิ่งแบบความมันก็จะดีขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะน,นั้นน้ำคุดอาจจะเหมาะกับเธอมากที่สุดเอาล้วครับทุกวันนี้ก็แข็งแรงดีลนะฮะแข็งแรงรดีค่ะขอแสดงความยินด, <c oughs> ด,ดีด้วยครับขอบคุณมากครับทีมหรือ balancing immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงผลิพรรณอาหารจากออบริชบิมไม่ใชยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับพุงกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ